สถานการณ์ government shutdown ของสหรัฐอเมริกาครั้งประวัติศาสตร์เนี่ยทั่วโลกรอคอยนะคะว่าใกล้จะจบแล้วหรือยังคำตอบก็คือเหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบค่ะหลังจากที่มีการโหวตกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะในช่วงวันที่ เก้า พฤศจิกายนตามเวลาของสหรัฐปรากฏว่ามีการโหวตด้วยคะแนน หกสิบ ต่อ สี่สิบ เพื่อให้ร่างกฎหมายฉบับนี้ไปสู่การพิจารณาในขั้นสุดท้ายซึ่งขั้นสุดท้ายเนี่ยแหละค่ะที่ปัจจุบันตลาดกำลังรอการเพียงแต่ว่ายังไม่ได้มีการระบุกันว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ค่ะ แม้จะยังไม่มีการกำหนดวันเวลาที่ชัดเจนนะคะสำหรับการโหวตรอบสุดท้ายแต่ส่วนใหญ่คาดการณ์ว่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ซึ่งหากร่างกฎหมายฉบับนี้ได้รับความเห็นชอบวุฒิสภาก็จะส่งต่อให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาและหากผ่านความเห็นชอบจากทั้งสองสภาก็จะถูกส่งถึงประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เพื่อลงนามให้มีผลบังคับใช้ ร่างกฎหมายฉบับนี้จะจัดสรรงบประมาณให้หน่วยงานรัฐบาลส่วนใหญ่เท่ากับปีงบประมาณที่ผ่านมาและต่ออายุการทำงานไปจนถึง สามสิบ มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมทั้งจัดสรรงบประมาณเต็มปีให้กับกระทรวงเกษตร กระทรวงกิจการทหารผ่านศึก โครงการก่อสร้างทางทหาร และการดำเนินงานของสภาคองเกรส นอกจากนี้ก็จะครอบคลุมการจัดสรรงบประมาณตลอดปี แก่โครงการอาหารสำหรับผู้มีรายได้น้อย ซึ่งช่วยเหลือชาวอเมริกันกว่า สี่สิบสอง ล้านคนด้วย อย่างไรก็ตามมันมีประเด็นนะคะที่ปัจจุบันยังไม่ถูกคลี่คลาย ก็คือเรื่องเงินอุดหนุนภายใต้กฎหมายประกันสุขภาพถ้วนหน้า ซึ่งจะหมดอายุในช่วงปลายปี โดยวุฒิสมาชิกจอห์นทูนผู้นำเสียงข้างมากให้คำมั่น ว่าจะมีการลงมติขยายอายุโครงการภายในสัปดาห์ที่สองของเดือนธันวาคม ท่ามกลางการเดินหน้าแก้วิกฤตชัตดาวน์ค่ะ ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ล่าสุดได้มีการโพสต์ข้อความค่อนข้างจะร้อนแรงนะคะ ลงบน Truth Social แสดงความไม่พอใจต่อเจ้าหน้าที่ควบคุมการจราจรทางอากาศที่หยุดงานในช่วงที่รัฐบาลปิดทำการ ก็ใช้เป็นคำสั่งเลยว่า must get back to work นะคะ ให้ทุกคนกลับมาปฏิบัติหน้าที่ในทันที ไม่เช่นนั้นจะถูกหักเงินเดือน โดยประกาศชัดว่าเจ้าหน้าที่ที่ยังคงทำงานต่อเนื่องในช่วงชัตดาวน์อาจจะได้รับโบนัสพิเศษเป็นจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ เพื่อเป็นรางวัลต่อความรักชาติ ขณะผู้ที่หยุดงานหากต้องการลาออกก็สามารถทำได้ในทันที และจะถูกทดแทนด้วยบุคลากรใหม่ที่รักชาติ และมีประสิทธิภาพมากกว่าค่ะ อะไรๆก็เกิดขึ้นได้จริงๆนะคะในยุคของโดนัลด์ทรัมป์ค่ะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยทางผู้นำของสหรัฐอเมริกาออกมาประกาศว่าจะแจกเงินเป็นจำนวน สองพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อชาวอเมริกัน ยกเว้นก็แต่ผู้มีรายได้สูงค่ะ ซึ่งเงินที่ว่านี้นะคะก็จะนำมาจากส่วนของ tariff หรือว่าภาษีที่เก็บจากหลายๆประเทศ ก็เป็นที่น่าสังเกตนะคะว่าทำไมจู่ๆโดนัลด์ทรัมป์ถึงออกมาพูดอะไรแบบนี้ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องการอยากจะโน้มน้าวใจหรือว่าเรียกคะแนนเสียงกลับมาในช่วงที่คะแนนเสียงตกต่ำหรือไม่ค่ะ ทางทรัมป์ได้มีการโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม Truth Social นะคะระบุว่ารายได้ภาษีศุลกากรได้สร้างความมั่งคั่งให้กับสหรัฐช่วยหนุนตลาดหุ้นทำให้เงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำพร้อมกับย้ำว่ารัฐบาลจะเริ่มชำระหนี้ต่อสาธารณะในอนาคตอันใกล้แล้วก็เตรียมเงินส่วนหนึ่งมาแจกจ่ายอย่างน้อยๆก็คือ สองพัน ดอลลาร์ต่อคนแม้ว่าจะยังไม่ได้มีการเปิดเผยรูปแบบวิธีการหรือคุณสมบัติผู้มีสิทธิ์รับเงินอย่างเป็นทางการก็ตามซึ่งถ้าคิดเป็นเงินไทยก็คือต่อคนอาจจะได้รับแจกถึง หกหมื่นหกพัน กว่าบาทนะคะแนวคิดการใช้เงินรัฐคืนแก่ประชาชนไม่ได้เป็นครั้งแรกของทรัมป์ค่ะก่อนหน้านี้เขาเคยระบุว่ารัฐบาลอาจจะนำงบที่ประหยัดได้จากการทำงานของกระทรวงประสิทธิภาพของรัฐบาลหรือ ดอช ภายใต้การบริหารงานของอีลอน มัสก์มาจ่ายให้กับประชาชนหลังหน่วยงานดังกล่าวลดงบประมาณและกำลังคนของหน่วยงานรัฐบาลกลางหลายแห่ง นอกจากนี้แล้วในช่วงวาระแรกของเขาทรัมป์เองก็เคยส่งเช็คเยียวยาให้กับประชาชนในช่วงโควิด สิบเก้า เพื่อพยุงเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างรุนแรงในขณะนั้นด้วย ตัวภาษีศุลกากรนับเป็นหัวใจสำคัญของนโยบายเศรษฐกิจของทรัมป์ค่ะโดยสหรัฐจัดเก็บรายได้นี้เป็นจำนวนเงินหลายหมื่นล้านดอลลาร์ผ่านอำนาจฉุกเฉินตามกฎหมาย ไอ อี อี พี เอ ที่เปิดทางให้ประธานาธิบดีขึ้นภาษีฝ่ายเดียวโดยไม่ต้องผ่านสภาคองเกรส อย่างไรก็ดีมีผู้พิพากษาศาลฎีกาหลายคนตั้งข้อสงสัยนะคะว่าการใช้อำนาจดังกล่าวสอดคล้องกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เนื่องจากรัฐธรรมนูญระบุชัดว่าสภาคองเกรสเป็นผู้มีอำนาจด้านภาษีโดยตรงรัฐบาลทรัมป์ชี้แจงต่อศาลว่าการใช้ภาษีศุลกากรของประธานาธิบดีไม่ได้มีเป้าหมายเพื่อหารายได้แต่เป็นมาตรการด้านความมั่นคงและประโยชน์ต่อประชาชนขณะที่ทำเนียบขาวย้ำว่านโยบายนี้ช่วยปกป้องประเทศและสร้างรายได้เข้ารัฐเป็นจำนวนมากซึ่งรัฐบาลตั้งใจนำไปใช้ให้เกิดผลสูงสุดต่อสาธารณะโดยรวมค่ะ พาคุณผู้ชมไปตรวจสอบกันต่อนะคะสำหรับสัญญาณตลาดแรงงานของสหราชอาณาจักรกันบ้างค่ะดูเหมือนว่าจะอ่อนแอลงอย่างชัดเจนนะคะท่ามกลางแรงกดดันด้านเศรษฐกิจเพราะว่าล่าสุดเขามีผลสำรวจฉบับหนึ่งค่ะที่ระบุว่าบรรดานายจ้างถามว่าเขาจะขึ้นค่าจ้างแรงงานไหมขึ้นแต่อาจจะขึ้นได้ไม่เกินร้อยละสามสะท้อนให้เห็นถึงแรงกดดันด้านต้นทุนที่บรรดาผู้ประกอบการต้องแบกอยู่ค่ะ หนึ่งในประเด็นสำคัญนะคะจากผลสำรวจฉบับนี้ซึ่งเป็นผลสำรวจของสถาบัน Charter Institute of Personnel and Development หรือ ซี ไอ พี ดี ซึ่งเขาก็ทำการสำรวจความเห็นของบรรดานายจ้างนะคะซึ่งมันมีสาระสำคัญหลายเรื่องที่น่าสนใจหนึ่งในนั้นก็คือความกังวลเกี่ยวกับผลกระทบจากการนำเทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์มาใช้กับภาคธุรกิจมีนายจ้างประมาณหนึ่งในหกรายที่เชื่อว่า เอ ไอ จะช่วยให้สามารถลดจำนวนพนักงานได้ภายในปีหน้า ขณะเดียวกันก็มีกลุ่มนายจ้างที่คาดการณ์ว่าจะลดคน ซึ่งมีถึง หนึ่งในสี่ ที่ประเมินว่าจะปรับลด อาจจะสูงกว่าร้อยละสิบตำแหน่งงานที่ถูกมองว่าเสี่ยงต่อการถูกทดแทนมากที่สุด ตำแหน่งงานที่มองว่าจะถูกทดแทนมากที่สุดยกตัวอย่างเช่น ผู้จัดการในระดับต้น พนักงานธุรการ เจ้าหน้าที่ด้านเอกสาร และตำแหน่งวิชาชีพที่สามารถใช้ระบบอัตโนมัติทำแทนได้บางส่วน ทางเจมส์ คอกเกตส์ค่ะเป็นนักเศรษฐศาสตร์ตลาดแรงงานอาวุโสของ ซี ไอ พี ดี ระบุว่าผู้สมัครงานจำนวนไม่น้อยนะคะ เริ่มสัมผัสได้ถึงผลกระทบจากการจ้างงานที่ชะลอลง ตั้งแต่งบประมาณร่างแรกในสมัยรัฐบาลปัจจุบัน เขาเน้นว่าทั้งภาครัฐและนายจ้าง ต้องให้ความสำคัญกับการวางแผนกำลังคนในระยะยาว ควบ ควบคู่กับการลงทุนพัฒนาทักษะแรงงาน เพื่อให้คนทำงานใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หรือสามารถเปลี่ยนสายอาชีพได้เมื่อองค์กรนำระบบอัตโนมัติเข้ามาแทนที่ แม้ว่าธนาคารกลางอังกฤษจะคงอัตราดอกเบี้ยเอาไว้ที่ร้อยละสี่ และเปิดทางอย่างมีนัยยะสำคัญว่าอาจจะพิจารณาปรับลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคมก็ตาม แต่ความเคลื่อนไหวในด้านค่าจ้างก็ยังเป็นปัจจัยที่ธนาคารจับตาอย่างใกล้ชิด เนื่องอาเนื่องจากอาจจะเป็นปัจจัยผลักดันให้เงินเฟ้อกลับขึ้นมาสูงอีกครั้ง ท่ามกลางภาวะการจ้างงานที่เริ่มอ่อนแรง และแรงกดดันด้านเทคโนโลยีที่กำลังเปลี่ยนแปลงโครงสร้างตลาดแรงงานของอังกฤษหรือสหราชอาณาจักรอย่างต่อเนื่องค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อคืนที่ผ่านมาบรรยากาศการลงทุนในต่างประเทศคึกคักแล้วก็กลับมาสดใสมากๆเลยนะคะบวกไปได้ทั้งตลาดหุ้นสหรัฐตลาดหุ้นฝั่งของยุโรปราคาน้ำมันแล้วก็ทองคำด้วยค่ะหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี เอ ไอ กลับมาเป็นผู้นำตลาดอีกครั้งหนึ่งในฝั่งของตลาดสหรัฐอเมริกานะคะมีแรงซื้อกลับเข้ามาค่อนข้างจะคึกคักขานรับความคาดหวังเรื่องการปิดหน่วยงานของรัฐบาลกลางสหรัฐหรือชัตดาวน์ที่ใกล้จะยุติลงหลังร่างกฎหมายงบประมาณชั่วคราวมีความคืบหน้าอย่างชัดเจนวุฒิสภาลงมติขั้นต้นไปแล้วค่ะด้วยคะแนนเสียง หกสิบต่อสี่สิบ เป็นการเปิดทางให้ร่างกฎหมายเดินหน้าสู่การโหวตรอบสุดท้ายนะคะซึ่งถ้าทำได้สำเร็จก็จะเป็นการยุติภาวะชัตดาวน์ที่ยืดเยื้อยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐร่างกฎหมายฉบับดังกล่าวจะมีการขยายงบประมาณของหน่วยงานรัฐบาลส่วนใหญ่ไปจนถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พร้อมจัดงบแบบเต็มปีให้กับหลายกระทรวงค่ะทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงกิจการทหารผ่านศึกโครงการก่อสร้างทางทหารแล้วก็สภาคองเกรสซึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็คาดการณ์กันว่าน่าจะเห็นภายในสัปดาห์นี้ถ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะก็จะถูกส่งต่อไปยังสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาก่อนเสนอให้ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามบังคับใช้เป็นกฎหมายต่อไปค่ะ สามดัชนีสำคัญของฝั่งสหรัฐอเมริกาปิดบวกไปได้ทั้งหมดเลยนะคะเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชมดาวโจนส์ค่ะปิดบวกไปได้สามร้อยแปดสิบเอ็ดจุดนะคะพุ่งขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดแปดหนึ่ง ปิดไปที่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามร้อยหกสิบแปดจุดหกสาม จุด เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ นะคะปิดตลาดไปที่ หกพันแปดร้อยสามสิบสองจุดสี่สาม จุดขณะที่ NASDAQ เนี่ยขึ้นแรงสุดเลยค่ะเมื่อวานนี้ปรับตัวบวกขึ้นมาได้ถึงร้อยละ สองจุดสองเจ็ด ปิดตลาดไปที่ สองหมื่นสาม พันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุดค่ะ ตลาดหุ้นในฝากฝั่งยุโรปเมื่อวานนี้ก็ค่อนข้างจะสดใสแล้วก็คึกคักเช่นเดียวกันนะคะ โดยโทนแล้วนักลงทุนกลับมามีความคาดหวังมากขึ้น เรื่องวุ่นวายต่างๆก่อนหน้านี้ดูเหมือนจะเริ่มสงบลงค่ะ นักลงทุนค่อนข้างจะแสดงความหวังในเชิงบวกต่อการยุติ สถานการณ์ government shutdown นะคะ มีนักวิเคราะห์จาก Citi Index ค่ะมองว่าการสิ้นสุดลงของการปิดหน่วยงานรัฐบาลสหรัฐที่อาจจะเกิดขึ้น มันน่าจะกลับมาสร้างบรรยากาศเชิงบวก ลดความไม่แน่นอน ทำให้นักลงทุนพร้อมรับความเสี่ยงมากขึ้น ดัชนีฟุตซี่ร้อยลอนดอนเมื่อวานนี้บวกไปหนึ่งร้อยสี่ เกือบเกือบหนึ่งร้อยห้าจุด ปิดบวกขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดศูนย์แปด ซี เอ ซี สี่สิบ ตลาดหุ้นฝรั่งเศสปิดบวกร้อยละ หนึ่งจุดสามสอง ขณะที่ดัชนี ดัค ตลาดหุ้นเยอรมนีเมื่อวานบวกไปร้อยละ หนึ่งจุดหกห้า ค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเองก็บวกได้เช่นเดียวกันเมื่อวานนี้นะคะ ได้แรงหนุนจากคาดการณ์ว่าอุปทานเชื้อเพลิงอาจเผชิญภาวะตึงตัว เนื่องมาจากการที่สหรัฐคว่ำบาตรบริษัทน้ำมันของรัสเซีย และจากการที่ยูเครนใช้โดรนโจมตีโรงกลั่นน้ำมันในรัสเซีย สัญญาน้ำมันเชื้อเพลิงของสหรัฐพุ่งขึ้น สัญญาน้ำมันเบนซินพุ่งขึ้นกว่าร้อยละหนึ่ง สัญญาน้ำมันดีเซลดีดตัวขึ้นราวร้อยละหนึ่งเช่นกัน โดยได้แรงหนุนจากปัญหาที่เกิดขึ้นกับโรงกลั่นน้ำมันหลายแห่งในสหรัฐนะคะนักวิเคราะห์จากบริษัท Gas Buddy บอกว่าการยกเลิกเที่ยวบินหลายพันเที่ยวในสหรัฐ เนื่องจากการปิดหน่วยงานของรัฐบาลกลาง อาจจะทำให้อุปสงค์น้ำมันเบนซินเพิ่มขึ้น ก่อนวันหยุดเนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า สัญญาน้ำมันดิบ ดับเบิลยู ที ไอ ส่งมอบเดือนธันวาคม ปรับตัวบวก สามสิบแปด เซนต์ ขณะที่สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนมกราคมเมื่อวานนี้บวกไป สี่สิบสาม เซนต์ค่ะ มาดูทองคำกันหน่อยนะคะ กลับมาพุ่งแรงอีกครั้งเมื่อคืนที่ผ่านมาสัญญาทองคำตลาดนิวยอร์กพุ่งขึ้นมากว่า หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะคะ ปัจจัยหนุนมาจากคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะปรับลดดอกเบี้ยอีกในการประชุมเดือนธันวาคม หลังจากมีการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจที่อ่อนแอ นักวิเคราะห์จากบริษัท Saner Metals ค่ะ บอกว่าข้อมูลเศรษฐกิจที่มีการเปิดเผยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้นักลงทุนมีมุมมองเป็นบวกมากขึ้น ว่าเฟดน่าจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในการประชุมเดือนธันวาคม พร้อมกับให้กรอบเป้าหมายราคาทองคำช่วงสิ้นปีที่ สี่พันสองร้อย จนถึง สี่พันสามร้อย ดอลลาร์ และคาดการณ์ว่าราคาทองน่าจะมีโอกาสพุ่งแตะระดับ ห้าพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ในช่วงไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เมื่อวานนี้สัญญาทองคำโคเม็กซ์นะคะ ปรับตัวบวกขึ้นมาถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ดอลลาร์ ยี่สิบ เซนต์ ปิดตลาดไปที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยบ้านเรานะคะ หุ้น เอ ไอ บ้านเราไม่ค่อยมี เพราะฉะนั้นเวลาที่ตลาดหุ้นในต่างประเทศเขารับกับกระแส เอ ไอ บ้านเราก็ไม่ค่อยจะได้อานิสงส์เท่าไหร่ค่ะ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตลาดบ้านเรายังคงเหงาๆ มูลค่าการซื้อขายยังคงเบาบางนะคะ แม้ว่าจะมีแรงซื้อกลับมาในหุ้นกลุ่มธนาคารและกลุ่มสื่อสาร แต่ว่าพอแรงขายที่เกิดขึ้นกับหุ้นเดลต้า ก็เลยทำให้สุดท้ายแล้วสิ้นวัน แม้บ้านเราจะบวก แต่ว่าก็บวกไปได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นค่ะ เซ็ต Index บวกขึ้นมาเพียงแค่ สามจุดสามห้า จุด ปิดไป หนึ่งพันสามร้อยหกจุดสองหก จุด มูลค่าการซื้อขายไม่ถึง สามหมื่น ล้านนะคะ เมื่อวานซื้อขายกันเพียง สองหมื่น เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่ซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้อันดับที่หนึ่ง K-Bank ค่ะ ราคาบวกกลับมาร้อยละ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง ปิดไป หนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาท Advance เมื่อวานขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดสามสอง ปิดไป สามร้อยสิบหก บาท บี ดี เอ็ม เอส นะคะขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดห้าสี่ ปิดตลาดไป สิบแปดบาทหกสิบ True Corporation ปิดตลาดไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ขณะที่ Delta เมื่อวานนี้ปรับตัวร่วงลงมาร้อยละ ศูนย์จุดสี่ห้า ปิดตลาดไป สองร้อยยี่สิบสาม บาทถ้วนค่ะ ขยับไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันต่อนะคะ เปิดมาวันนี้เอเชียส่วนใหญ่เนี่ยเข้าใจว่ามีทั้งบวกมีทั้งลบ ตลาดหุ้นนิเคอิญี่ปุ่นขึ้นมาร้อยละ ศูนย์จุดสามห้า ฮั่งเซ็งฮ่องกงนะคะ ปรับตัวลงร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งสาม เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนวันนี้ปรับลงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ค่ะ คอสปีเกาหลีใต้ปรับตัวบวกขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดห้าสี่ เช่นเดียวกันกับ Straits Times ตลาดหุ้นสิงคโปร์วันนี้ขึ้นมาร้อยละ หนึ่งจุดสองเจ็ด โดยประมาณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ TNN ชั่วโมงทำเงินนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่ง กดแชร์ ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง สิบหก จะได้ไม่พลาดทั้งรายการสดและคลิปวิดีโอต่างๆที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ